หอมจริงเลย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบักวา Chanel วันนี้เราจะมาเด็ดใบไม้และทอดกรอบครับ อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เรามาชมกันนะครับ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ขอสัก 50 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ไปกันเลย
ตอนนี้นี่เห็นใบหญ้าหนึ่งชนิดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกันนะครับ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เนี่ย หามาเหมือนจระเข้หางนะครับ น่าอร่อยนะ จระเข้เนื้อมันอร่อยมากนะครับ ดูเอาไว้ครับ ตอนนี้ผมจะเด็ดให้หมดนะครับ ผมจะเด็ดสักห้าหกใบนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปรับชมกันเลยนะครับ โอ้โห อันนี้นี่น่าจะอร่อยนะครับ พ่อผมเคยสอนว่ามันเป็นยาหนึ่งชนิดนะครับ เป็นยาปวดท้องนะครับ ถ้ากินแล้วปวดท้องจะหายนะครับ น่ากินมากเลย เราเด็ดดูครับ โอ้โห ดู ได้สองอย่างแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมเจอใบอะ เหมือนใบกระท้อนนะครับ โอ้โห ดูครับ ใบพวกนี้เนี่ยผมเห็นคนกินจะตายเยอะเลยครับ ผมจะลองเด็ดดูนะครับ ดูดิครับ น่าอร่อยนะครับ มันจะตายแบบไหนก็ไม่รู้นะครับ จะลองกินดูนะครับ อร่อย อร่อย นี่
เนี่ย นี่ใบไม่รู้ครับ แต่ว่าคนแถวนี้แหละครับ ผมไปอยู่ที่นู่นครับ ไปด้วย อ้าว นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ครับ
เหลือหลายห่า
โอ้ เอาอะไรวะ โอ้ นี่ครับ มีใบชีมาด้วยครับ ไม่เห็นกินเลยครับ กลับไปชิมดูครับ
โอ้โห ตอนนี้นี่เจอใบอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าฝรั่งครับ ใบฝรั่งครับ โอ้โห ถ้าใครขี้แตกบ่อยๆ นี่ กินอันนี้ได้เลยครับ อื้อหือ เป็นยาหนึ่งชนิดครับ พวกนี้เนี่ย อื้อหือ โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห น่ากินเนาะ ดูดิ โอ้โห ได้เยอะเลยครับ อื้อหือ อยากกินนะ โอ้โห
นี่ใบอะไร
ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซา ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซา ไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซา ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซา ไปห้างไปได้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซา ปลากระป๋อง
อ๋อ ใบพวกนี้เอง ไม่รู้ ไม่รู้หรือเปล่า
อยู่นี่ปะ รู้ไหม
แค่นี้พอแล้วครับ แล้วจะกลับไปท่อนะครับ
กากา ไปท่อกี่
สาม คืออะไรวะ
มีพวกหมาเลยเสีย
จะกูแอบทำได้
เออ นี่ไฟไหม้วะ
เราจะทาการชุบใบไม้นะครับ อื้อหือ
นี่ไฟอยู่ หัวแม่เลย นี่ นี่ เนี่ย ไฟอยู่ครับ
เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันให้ดูนะครับ น้ำมันอันนี้นี่มาจากน้ำมันหมูนะครับ ได้มาจากที่ซื้อหมูมานะครับ เดี๋ยวเราจะเทลงไปที่กระทะนะครับ ถ้าเทให้เยอะๆ หน่อยนะครับ ต้องรอให้น้ำมันมาร้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจูใบไม้นะครับ
น้ำมันมาร้อน โอ้ยลูก โอ้ยลูก หัวแม่เลย สัตว์
เนี่ยเราจะทำการทอดกันแล้วนะครับ โอ้โห น้ำมันยังไม่ร้อนเลย ทอดครับ ไม่ใช่ ใบทอด
เดี๋ยวเนี่ย กินไม่ได้ กินได้ กินได้ ตายแน่
นี่น่าจะไหม้แล้วนะครับ ใช่ ใบอ่อนเฉยๆ ครับ
มันก็โอเค เกี่ยวกันได้ โด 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 เพื่อน โอ้ย โทษครับ ผมไปตีกล้วยครับ นี่ครับ อ๋อ ไป ผมกินกัน
กรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตักขึ้นไปในใบกล้วยนะครับ ดูครับ ช้อนวิเศษนะครับทุกคน โอ้โห เอาไปแผ่นะครับ กูให้ดีๆ นะครับ เปิดกล้วยกินตู้
What? What the fuck?
เนี่ย เนี่ยอะไร เนี่ยอะไร เนี่ยอะไรไปเนี่ย นี่
พูดอะไรอะ
มึงพูดหมาไอ้สัตว์
บ้าเลยเหรอเนี่ย
โห ขี้หมาเลย ตาย
บ้า ฮะ บ้าอะไรอะ
มึงขี้หมาว่ะ
มึงนี่พิการแล้ว โอ้โห ดูจากหน้าตานี่น่าจะพิการนะ
อ๋อ มึงละ มึงขี้หมา
โอ้ย สัตว์ โอ้ย หาที่ใจ
โอ้ย ของจริงเลย
มาชิมดูกันนะครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับ นี่ฮะ
เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะทุกคน แค่ดมกลิ่นนี่มันก็หอมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกินดู อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอ้โห ครับ ใบไม้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้พวกเราขอลาก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ อยากให้พวกเราทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ คลิปนี้ขอสัก 50 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย